เอาละครับสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม Name Rocker Gamerz และอยู่กับเกม GTA V ในโหมดออฟไลน์นะฮะ ไม่ได้เล่นมานานสักเท่าไหร่ไม่ได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นเล่นแต่โหมดออนไลน์ฮะ ให้กดระเบิดกดเดี๋ยวเราพ้องใต้บินล่ะ ตุ้ม โอ้ยภาพสวยอยู่นะ
You gonna do this?
เดี๋ยวไปสำรวจกันหน่อยว่าภาพสวยแค่ไหนไปเอาเงินก่อนเดี๋ยวขอสำรวจนะฮะมันภาพสวยแค่ไหน <coughs> โอ้ my god fucking ภาพโคตรสวยโอ้ my god ไม่เคยแตะมานานนะ GTA offline GTA V offline เนี่ยมีเงินโอ้โหโคตรเยอะเลยสัสเลย
To enjoy.
เก็บเก็บเก็บ Tever น่าจะเป็น Tever นะใส่ นั่นไง Tever ยืนอยู่ เราเล่นไมเคิลนะแต่แฟรงกินยังไม่มา เอาเฮียตำรวจจับ
I saw your face.
ใจเย็นใจเย็นโอ้ไม่จอดใจเย็นใจเย็นเปลี่ยนตัวเหรอเปลี่ยนตัวใช่ไหมฉากนี้จำได้เปลี่ยนตัว
I remember you. Things every day.
อ๋อไอสัตว์เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนอีกทีนึง รอเป้ารอเป้า อี ยิงแม่งเลยครับ ไม่เหลือ
You didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later.
ไปเร็วๆไปไปไป go go let's move motherfucker OMG OMG ไปสิไปเลย go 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 ไอสัตว์กูควบคุม
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
เร็วเร็วระเบิดดิรอพ่อแต่ได้เบี้ยหรอ เฮียเนี่ยไม่ มันอาจจะ frame rate ตกนะ ที่จริงภาพสวยกว่านี้อาจจะเป็นไปได้ อาจจะ frame rate ตกนิดนึงเพราะว่าโน้ตบุ๊กผมกากนะฮะ
Local resistance.
ผมไม่ได้ใช้ไมค์ภาคใช้โวเวตอะไรเลยสักอย่าง ยิงยิงยิงเอาอยากตายเลยยิงยิงยิงเลยฮะยิงยิงยิง สัตว์ แต่สเปคสูงนะผมโน้ตบุ๊กผม สูงนิดนึงเดี๋ยวเกมอื่นผมว่าจะ cast อยู่ กลายเป็นนัก cast เกมโทรศัพท์พอได้โน้ตบุ๊กคืนมาแค่นั้นแหละ ไอ้สัตว์นี่มันนัก cast เกมบนคอมนี่หว่าเว้ย ไม่เป็นไรหรอก แต่ผมอาจจะ cast เกมคอมมั่ง เป็นบางทีนะเดี๋ยวเล่นไมเคิลก่อน ขอเล่นไมเคิลนะ ขอไปผมเล่นตัวเดียวแล้วผมเบื่อ เล่นตัวอื่นมั่งฮ่าฮ่าฮ่าไอ้สัตว์เอ้ย ไปไปรอพ่อมึงตัดริบบิ้นเหรอเฮีย ยิงยิงยิงดิ มีสองตัวคู่เลยเฮียโคตรโหด Tever เอ้ยไมเคิลเขาเรียกผิดอยู่เรื่อยเลย ค่อยๆคุ้น
Blame the pricks who called you out here.
ไปแล้วเหรอ เอาไปดิ ภาพข้างนอกนี่ก็สวยนะเป็นเหมือนวันคริสต์มาสเหมือนของเรา อ๋อในโหมดออนไลน์เป็นโหมดเป็นคริสต์มาสไปแล้วนะฮะ ลืมบอก บริษัทตำรวจ เอาไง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  ไม่รู้ไมเคิลหรอเล่น Tever ยิงยิงยิงดิรอห้องตาดิบินเหรอ อู้เจอยิงเจอยิงตัดเจอยิง เฮ้ยมึงนอนอย่างนั้นนะมึงก็เสร็จกูดิเฮ้ยโง่ป่ะเนี่ย ผมไม่ได้ปรับแค่ภาพนะฮะภาษาอาจจะเป็นพวก จีนอะไรพวกเนี้ยไม่ใช่ภาษาอังกฤษแต่ผมไม่ไปปรับทีหลังนะขออภัยอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ เพราะผมไม่ได้ปรับนะฮะผมปรับแค่ภาพเอา กดอะไรมั่วแล้ว เล่นไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยเก่งนะขออภัย วิ่งกดชิปสินะวิ่งวิ่งดิไอ้สัตว์วิ่ง เอาไอ้เหี้ยเหนื่อยอีกเอา ว้ายิงยิงยิง เฮ้ยยิงให้โดนดิวะรอพ่อง มันอาจจะมีฉาก basic ตอนที่ Tever เดินออกไปจากสายหมอก ขึ้นรถดิ โอ้เลือดเต็มเลย Tever ไปไปดิรอพ่องตอนนี้เป็นเลยไป ขี่รถช้าวะไอเนี่ยอู้ อ๋อ Tever เป็นไร Tever ใจเย็น Tever ใจเย็นครับ Tever เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยู Tever แม่ ตำรวจมาตำรวจมา ยิงยิง โอ้ เอา Tever มึงยิงตายอ่ะ ไม่เพื่อนตาย fuck you ไม่เป็นไรไม่ขึ้นมาขับแทน มีคำด่าด้วย fuck you
Come on, let's get to the chopper.
เฮ้ยสัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
We move quick, we can beat the train.
เว้ย รถมาจากไหนวะแม่งรถชาวบ้านนี่ไหม
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
ไม่ดีเลยรถชาวบ้านแถวนี้ เอ้ยไอ้เหี้ย fail แน่นอน fail ครับ fail ผมเล่นมาหลายทีแล้วตกตรงนี้ตลอด แล้วขี่ไปเรื่อยๆไม่เสือก fail ครับแม่งโคตรพ่อโคตรแม่ง เล่นอยู่เล่นไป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  เราไม่ต้องเป็นห่วงนะ สัตว์เอ้ยไปไปไป เอา อะไรวะ นี่ไงมัน fail ตรงนี้ผมจำได้ นี่ไงภาษาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ลืมปรับครับเดี๋ยว mission ก็เดี๋ยว mission ต่อไปผมปรับดีกว่า อะไรคือ ที่จริงเราชนนะเราไม่ชนละเออดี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  ลิงลิง
Coming our way.
ไอ้เหี้ยตำรวจมาบังทำไม ขอร้องอย่าบังกูเลยกูไม่ได้มาดีเอ้ยกูไม่ได้มาชั่วกูมาปล้นเฉยๆไป ข้างในมาตรงนี้เลย ไม่ได้ค่อยได้เล่นนานเฮ้ยรถไฟระวังไปขึ้น ตูม รถเสียใช่ไหมเนี่ยถ้าจำไม่ผิด เออว่าตรงนี้เราฉากจบเราจะได้ยาล้างกันแล้วนะฮะ
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey.
Tever ไมเคิลอ่อนแอครับแกล้งตายที่ผมจำได้ แกล้งเสือแกล้งตายจากหายเทเอ้ยไมเคิล
Where the fuck's the chopper?
มาในนี้แล้วทำไมเฮ้ย อ๋อ เฮ้ยมือสไนด์ระวัง เฮ้ยบาเลตหรือเปล่าคะมึงยิงทีเดียวตายนะฮะเอาไอ้เหี้ยนั่นยังชักดิ้นชักเอาไม่ตายไม่ตาย แต่ไมเคิลเจอครับไมเคิลเจอแน่นอนแล้วมันก็แกล้งตาย ผมรู้ผมเคยดู อยู่นะฮะ
T, you gotta get out of here.
ก็อะไรมึงไล่ Tever ไอสัตว์แล้วมึงจะตายอยู่ตรงนี้เหรอ เทเวอร์มีทางเลือกแล้วไอ้เหี้ยตำรวจมาได้ยินเสียง ก็แปลกยังไงมาจริงๆด้วย จะมาทำเหี้ยอะไรนักหนา เพื่อนกูตายทั้งคนนะเว้ยไม่มีทางเลือกแล้วต้องหนีแล้ว ต้องหนีแล้ววะเทเวอร์บอก ต้องหนีละ เอาเหี้ยผู้หญิงไปไอ้สัตว์มาแน่รอพ่อ ไอ้เหี้ยมาแน่ กูบอกให้มาแน่ มาแน่มาเป็นตัวประกันให้กูหน่อย ไอ้ตำรวจถ้ามึงยุ่งกับกูมึงตายแน่นอน เอาแล้วก็จบนะ แต่ผมก็ขอ